เช้าก็เปิดเฟซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสดโพสต์สุดฮิตโคตรโคตรโสดในสิ่งก็มีมากมายก็อยากหาแฟนสักคนมาเป็นยารักษาหัวใจที่มันเหงามากมาย อยู่ทุกวัน โอ้ยจะมีสักคนบ้างไหมไม่ใช่ FC ตัวยงแต่ขอให้รักมันคงตลอดไป จะมีสักคนไหมนะคอมเมนต์เวลาเหงาหัวใจ
ครับผมสวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผมเดี๋ยววันนี้ มีเมนูมานำเสนอครับผมเป็นเมนูที่หายากจังหน่อยครับผม นี่นกขุมครับผม ลาบนกขุมครับผมพอดีไปคุบมาครับเมื่อคืนนี่ไปนั่นครับพี่ธนู ตอนกลับก็เลยไต่ไฟคุบ <coughs> เอาวิ่งคุบเอาครับผม เห็นมันบินครับเทแรก นี่ ก็เลยเอากลับมาเอาวิ่งไปคุบ ครับเราชมมันจบครับผมแต่ว่าสิบ่เห็นตอนนั้นนะครับ สำหรับทุกคนที่บ่ชอบนะครับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ขอโทษขออภัยไว้นะตรงนี้เลยเนาะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นการ ใช้ชีวิตครับผมเป็นบ้านๆเอาไปลบฝนครับผม
รอชมครับเดี๋ยวที่
นี่นกคุม ตัวนี้ห้องไอ้อืดอืดอืดนะครับ ขออนุญาตตัดไปเป็นขั้นตอนขั้นตอนเนาะผมสำหรับทุกคนที่เขามารับชมครับผมนี่ผมกดออกครับผมเบิ่งให้มันจบครับผมการลกขนครับผม ลกขนออกอะไรก็สิเอาไปคั่วแล้วก็เอาไปปิ้งครับผมเดี๋ยวรอชมครับผม โอ้ นี่ลกขนออกแล้วที่เป็นสีครับผม
อ้วนดีเนาะ
อ้วนมากนกขุมหายากครับผม หาลางคนก็เจ้าเฮ็ดใส่หยวกกล้วยครับผมหันมันหน่อยเนาะแต่ว่าผมที่บ่ใส่หรอกเพราะว่า
หลาย
ถือว่าหลายอยู่4ตัวนี้ครับ เอาไปปิ้ง ตั้งเจ้าเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม รับรองว่าสุดยอดครับผมใส่ข้าวคั่วหอมๆใส่น้ำปลาแดก จะเอาไปปิ้งแล้วก็มาฟักแล้วก็เอาไปใส่น้ำปลาร้ามาราดอีกทีนึงครับผมสดน้ำ หอมๆเลยขออนุญาตตัดไปเป็นขั้นตอนครับผม
ดังไป
เลยไปดังไฟก่อน นี่ครับผม ถึงขั้นตอนการเผาแล้วก็นะครับจังเอามา คั่วครับผมแพรออกปิ้งอีกทีนึงครับผม
สูงอ้วน เป็นไง
หลายคนที่กำลังเบิ่งวิธีการลาบอยู่เนาะ ใจเย็นครับผม แล้วก็สิเผาจังสิเอาไปปิ้งจังสิเอามาลาบอีกทีนึงครับผม มันสิหอมมากครับนกขุมนี่ <coughs> สาเหตุที่มันแซ่บเนื้อมันก็สิแข็งนะครับมันสิหอมแบบ ใส่ข้าวคั่วหลายๆครับผม นี่แหละถ้าไปเป็นขั้นตอนครับผม ใส่ อะไรสุดงาม สู้ผู้ใดแม่นี่
เออผู้นั่นล่ะผู้
ดำหมดแล้ว
ถึงว่าอ๋อก็
พี่เรียกบ่
เออ
ได้ตัดเลยเป็นขั้นตอนครับผม นี่ครับผมหลังจากที่เผาแล้วเรียบร้อยครับผมลนไฟแล้วก็จะเอิน
เป็นล่างไม่ยาก
มันมากครับผมมึงนี่มันสิบ สี่ตัวครับผม เนื้อแน่นมาก เดี๋ยวไปคั่วครับผมแล้วก็สิปิ้งครับผมรอชมเป็นขั้นตอนครับ มันครับมันเนี่ย หอมพร้อมครับ ลองทำเบิ่งครับผมสุดยอดนะครับสำหรับเมนูอีสานครับผมลาบนกขุม เดี๋ยวจะเอาไปเบิ่งเป็นขั้นตอน พอดีแม่คนที่คั่วครับผม ล้างก่อน ล้างสะอาดคั่วก่อนครับผม
อุ่นละ
นี่ คนขี่ให้ เบิ่งครับผม มาครับบันนี้
นั่นมันเหลืองอยู่นี่นะ
ปิ้งครับบันนี้
ไงลูก
ปิ้งให้มันสุกจังจะไปฟักครับ
เหลืองๆจังไทยงาม
อันนี้เฮ็ดน้ำปลาแดกไว้ น้ำปลาแดกว่าต้องเฮ็ดหรอกมั้ง ต้มน้ำปลาแดกห้วยครับผมที่ราดเลยฟักแล้วปรุงใส่ข้าวคั่วใส่ผักหอม ตัดไปตอนมันสุกเลยนะครับอันที่นี่ จิตจะยาวเกินไป บรรยากาศจังหน่อย หมาใหญ่แล้ว เอาไว้3ตัวครับผมหมาตั้งชื่อแล้วเรียบร้อยครับผม ตัวนั้นชื่อว่าไอ้ เนี่ย ตัวลายๆสีดำๆนะด็อกเตอร์ครับผม
โอ้
นี่ครับ มันสลัด <laughs> ด็อกเตอร์ก็บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ครับผมอันนี้ยังกับแม่อีนี่ตั้งให้
ยัก
<laughs> กับหัว เฟียคนมีสีครับผม เอาชมครับผมพอดีหาปิ้งสุกก่อนครับมาครับวันที่นี้สุกแล้ว จากตัวใหญ่แบบลุงเหลือตัวหน่อยครับผม สาเหตุที่ปิ้งให้มันแห้งๆสิมันก็จะได้หอมครับ หลายคนอาจจะหาอยากได้เนื้อหลายก็บ่จำเป็นต้องปิ้งแห้งนี่ก็ได้ครับผม แต่ว่ามันสิบ่หอมแต่ว่าแบบนี้มันสิหอมแบบ ตำดังเลยครับ ได้กินแล้วก็หิวข้าวเลย เดี๋ยวจะมาฝากครับอันนี้ปิ้งแฮมๆครับผม ปิ้งแบบแห้งที่สุดเลยครับว่าแต่บ่ใหม่ครับผม
ข้างหมอก็มัน
นี่ฝัก ได้แม่พาเดี๋ยวจะเอาหม้อไปข้าง
ไปข้างไฟลุกแล้ว
ต้มน้ำปลาแดก ครับอันที่นี้
ไปอยากทำเลย
ให้ลุกๆครับ เอาปลาแดกมาใส่นะ ข้าไทยอยู่ นี่ครับผม เดี๋ยวน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าล่ะครับผมลงไป
จังหน่อยเนาะ
มันนัวครับผมปรุงเลย
เกลือใส่จังหน่อย
เอาเลยไปฟักครับวันนี้ รอน้ำมันเดือดก่อน ใช้เกลือนิดนึงครับผม นี่ครับผม กะทิฟักครับอันนี้ ฟักแหลกๆจังเดี๋ยวมาตำอีกทีนึงครับผม เนี่ยมันจะหอมมากเลยครับผม หาลางคนนะครับได้หน่อยโตเนาะอันซี่โตได้ครับอยู่
ใจมัน
จะขายอยู่น้ำตลาดกันสิประมาณจัก ตัวละ20หรอครับ
15 บาท 20 บาทแล้วแต่
งาน หาลางคนก็สิลาบสองโตใส่หยวกกล้วยได้หลายก็ได้ครับแต่ว่านี่สิบ่ใส่หยวกกล้วยครับผมสิใส่แต่เนื้อ นกเลย ลางคนจะเฮ็ดใส่หยวกกล้วย
ใส่ก้านกล้วย
งานใส่ก้านกล้วยก็ได้ แล้วก็สิมีผักหอมรวมครับผม ผัก หอมป้อม ผักบัวครับผมแล้วก็ผักเสริม เป็นภาษาอีสานเนาะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสาระแหน่นะครับผักเสริม ผักหอมเปรย์ เนี่ยมันจะหอมไม้มิ้นนะครับผักที่จะอื่น แบบเนื้อมัน เดี๋ยวมาตำครับผมที่นี่ ครับที่เหนียวลงโคกตำครับผม
จังนิ่ม อ๋อ
ใส่ตับมันก็คือว่าตับมัน
โอ้ยบ่ต่ำแล้วว่าจะเป็นเชียงในเนาะ
บ่เครื่องในครับผม ไตเอามันตับ นี่ครับผม ตำมันละเอียดต้องสิไป ตำเมื่อซื้อครับไม่ได้ปรุงนะครับตำให้เนื้อมันละเอียดซื่อ ก็จะเกี่ยว <coughs> มาปรุงอยู่ในถ้วยครับผม นี่ครับคือน้ำปลาร้าผมที่ต้มไปเอามาใส่เลยที่นี่
ใส่ลายถั่วดง
หลังจากที่ตำแล้ว ใส่หลายแล้ว สดเนาะ ใส่หลายได้หลายเลยจ้ะ
ใส่ข้าวคั่วมันกัน ถูกเลยเนาะ
ใส่หลายรส ใส่เบิดเลย นี่ใส่น้ำเอาเจาะ อย่าเพิ่งซิมไหมเนาะ
โอ้ยซิมน้ำมันซื้อนัวละ ใส่ไปเลย มันนี่
ซอยผักหอมใส่ครับทีนี้ นาว โอ้มีพระธุดงค์ว่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระออกธุดงค์หลายครับผม ซอยผักแล้วมาใส่แล้วก็ปรุงครับผม ครับ
ลองน้ำใส่
ใส่บักนาวก่อน เอาเปลือกมันใส่น้ำครับผมมันยังหอมบักนาว
เผ็ดบ่
พริกป่น แล้วแต่แม่เลย
เผ็ดไรนิดหน่อยกินไม่ได้
ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วก็สิหอมกรุบเลยครับที่นี่
ให้มาเลี้ยงกับโป่งหัวเนาะ เปียกเนาะลูก
โอ้ยหอมเลย หอมน้ำเปียกบักนาวหอมแต่บ้านใส่ผักหอมครับผม ใส่ผัก มันเป็นไงครับผมลองเอาไปทำเมืองสำหรับทุกคนที่หาได้ครับ สดน้ำโกโก้ครับ สดเอาเจาะ ใส่หลายบัด
ไม่ใช่ละ ไหนเลยนี่ค่ะ
ครับ <coughs> ผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็ปรุงแต่งกันได้ครับผม การสิบอกแต่เทียบให้เบิ่งแต่วัตถุดิบครับผม คนละสูตรครับแต่ว่านี่เป็นสูตรที่บ้านหลายคนอันนี้มีอีกสูตรหนึ่งบ่คือกันครับผมก็ที่ว่าจังซั่นที่หาเราก็ใส่ก้านกล้วยครับผมมันเพราะว่ามันหน่อยเนาะ
แซ่บลูก
แต่ของผมใส่เน้นเนื้อเลย ชิมมึงดู
ที่พวกนี้ก็ชิว่าจางอยู่แต่ว่าพอดี จางน้ำปลาเพิ่มได้เอาเพิ่มบ่
มันจางเลย
พอดีเนาะ
ยัง
แซ่บแล้วสบาย มันจะไม่ให้กินปลาด้วยป่ะที่นี่
เอาไปชิมเบิ่ง
แซ่บอีหลีเนาะต้มไปเลย
เนาะ หอม หอมรสชาติของนกขุมครับผม แซ่บมาก
ผักธรรมชาติ เฮ้ยนี่หมอนี่ใส่ <laughs> เลยหนา
เครื่องในเหรอ เครื่องในแบบไต
แม่ยำมาตอนหนึ่งแซ่บแซ่บ
หอมเนาะ เราอยู่เขาผมเดี๋ยวเห็นอีกเมนูหนึ่งครับ มีเมนูเสริมของผมเป็นใส่ปลาผสมขี้ปลาครับผม บ่แม่นขี้แก้มนะเป็นขี้อ่อนมันที่แบบว่ามันติดมันนะครับ พวกมันพวกใส่มันครับ
ขี่ปลาเฮ็ดแห้งแดดเดียวนะ
งั้น เราเดี๋ยวมาเพิ่นยังก็แม่อูบ่ อูขี้ปลาครับผม บ่แม่นขี้เขียวๆอันแก่ๆนะครับที่เป็นขี้ เขียวอ่อนติดมันมันนะครับผม
เคยฟังเลยมัน
แล้วก็มีพวกปอดพวกอย่างนั้นพร้อมครับ ดอกใส่มันว่าไงใส่มันครับ ตัวสิโอ้โหใส่ผักหอม
ใส
ขมอำล้ำพอดีเลยใส่รสดี
่
ใส่เกลือ
เอาไป ใส่ชูรสน้ำ
เกียเขาเสียงงามจะสวย ใส่สุรส ครับคลิปนี้กันสิบ่ได้นั่งกินในเบื้องครับผมเพราะว่า มันละมีโต๊ะอยู่ก็ ต้องบ่ทันละสะดวกพอครับผม
บ่ได้ใส่น้ำเด้นี่มันเอง
เนี่ยบ่ได้ใส่น้ำครับผมเป็นนี่แต่มันเลย สุกออกมานี่เว้ยคำเขาคุยสุดยอดครับผมสีมันจะเปลี่ยน
มันจะได้ถอกถิ่ม
นะครับ
หล่นไปแล้ว
ใส่ผักหอมด้วยอ่ะ ไม่ใส่กระเทียมเนาะ
บ่ มันคือกันด้วย
มันหยาบๆอยู่ผม โอ้ขี้ปลาครับผมสุดยอดด้วยกันครับผมสำหรับคนมักเมนูขมๆอำลำครับ เป็นใส่แล้วครับ
เอาบีออกแล้วบ่ขมแห้งดอก
บ่ใส่บีครับผม ขอบคุณที่เขามารับชมจนจบครับผม <coughs> ผิดพลาดจังไดก็ขอโทษขออภัยนะตรงนี้ครับผมคำบอกคำจาหรือการกระทำหรืออย่างทั้งสิ้นครับผม ขอโทษที่บริณากินให้เบิ้งครับผมซิมให้เบิ้งแล้วบอกวิธีครับผมเน้นวิธีการทำครับผม เป็นบ้านๆนะครับเบิ้ง อาจจะเป็นปลาแห้งครับผมนี่ครับปลาแห้งแม่เฮ็ดขายที่เก่าแล้วครับผมหลังปีใหม่ ถ้าเขาว่าครับผมสำหรับคนอยากสนับสนุนทาง Facebook ผมบ่าวบ้านครับผมครับ แม่ไอเป็นดาวของสิแม่ขายยังไงนี่ มันเป็นดาวของสีสามอัน20 บาทครับผมคือนี่ครับ3 อัน 1 2 3 20 บาท เป็นตัวของสีก็สิเป็น6 ตัว 20 บาทครับผม ส่งทั่วโลกครับผมมันมองได้ส่งไปได้ครับผม บ่ได้มีหลายแบบนั้นครับผมอยาก สั่งไปเพราะได้กินผู้ละ400 500ครับผมได้ครับผม ขอบคุณที่เขามารับชมติดตามนะครับผม หน้าหนาวแล้วก็ เดี๋ยวก็จะเป็นหน้าแล้งนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับผมดูแลสุขภาพร่างกายเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยกันครับที่ไปเฮ็ดงานต่างถิ่นครับผม ก็สิมีปลาร้าบองพร้อมครับผมก็ติดต่อเข้ามา ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับอุ้ยมีสมพร้อมเบิ่งสมกันเลย นี่ครับผม สมของห่อละ10 บาทครับผม จะบ่แนะนำให้ส่งต่างประเทศครับส่งแต่แถวๆ ใกล้ๆครับผมเพราะว่าสมนี่อายุมันสิได้แค่อาทิตย์เดียวครับผม แล้วมันจะสมเปรี้ยวกันไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
จะมีสักคนบ้างไหม จะมีสักคนมารักน้องทักอินดี้